จักระที่ห้า การสื่อสารและความเป็นตัวเอง ฉันฟังด้วยตัวของฉันเอง และคิดก่อนที่จะพูด เมื่อฉันพูด ฉันจะไม่ถอยห่างจากความเป็นจริงหรือความถูกต้อง ฉันแบ่งปันและสื่อสารกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ และด้วยความเคารพ ฉันแสดงออกถึงความเป็นตัวฉันเองอย่างเต็มที่และสร้างสรรค์ จักระที่ห้า มีชื่อทางสันสกฤตคือ วิสุทธิ ตำแหน่งอยู่บริเวณท้ายทอย ตรงกับลำคอ สีสัมพันธ์คือสีฟ้า เป็นจุดกำเนิดของการสื่อสาร การแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นปัจเจก จักระที่ลำคอควบคุมการสื่อสารทุกด้าน ทั้งต่อผู้อื่นและตัวเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำให้คุณเชื่อมต่อกับความสามารถในการสื่อสาร และพูดความจริงภายในของตัวเอง เมื่อจักระที่ห้า ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ จะมีพลังในคำพูด คำพูดน่าเชื่อถือ พูดแล้วมีคนเชื่อ สื่อความหมายได้ชัดเจน พูดจาถ่อมตน พูดจาสร้างสรรค์ มีเมตตา พูดจาสุภาพอ่อนโยน และพูดจาให้เกียรติผู้อื่น ในครอบครัวจะพูดจาไพเราะ น่าฟัง พูดรู้เรื่อง คำพูดไม่รุนแรง เมื่อจักระที่ห้า ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์หรือบกพร่อง จะทำให้มีปัญหาในการพูด และสื่อความหมาย ชอบพูดโกหก พูดอะไรก็จะไม่มีคนเชื่อ พูดจาไม่น่าเชื่อถือ ภายในครอบครัวจะมีเรื่องทะเลาะกัน เพราะคำพูดที่รุนแรง พูดจาไม่รู้เรื่อง นอกจากนี้จักระที่ห้า เชื่อมโยงโดยตรงกับจักระที่สอง ซึ่งเป็นจักระที่กำกับดูแลเรื่องอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะแสดงออกหรือสื่อสารความต้องการเหล่านี้สู่สังคมรอบด้านผ่านจักระที่ห้า จักระที่ห้า ข้อมูลเบื้องต้น เป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ชื่อสันสกฤตคือวิสุทธิ เทพเจ้าคือพระมเหศวนตีมูรติ หมายถึงร่างที่รวมเทพทั้งสามเข้าด้วยกัน คือพระพรหม พระศิวะ และพระวิษณุ อยู่ตรงกระดูกต้นคอหรือตำแหน่งต่อมไทรอยด์ สัญลักษณ์เป็นดอกบัวสิบหกกลีบ สีที่สัมพันธ์กันคือสีฟ้า ธาตุคืออากาศ ดวงดาวคือดาวพุธ ราศีคือราศีเมถุน กัน และธนู หินคริสตัลคืออะความารีน ช่วงอายุที่พัฒนาคืออายุ ยี่สิบเก้า ถึงสามสิบห้า อวัยวะคือ ต่อมไทรอยด์ คอ แขน ปาก ลิ้น หน้า มือ ไหล่ มีคุณสมบัติเกี่ยวข้องกับจิตสำนึกของการรวมกลุ่ม ความอ่อนหวาน ความสุขุม ความไม่ก้าวร้าว การสื่อสารที่ดี สภาวะของจักระที่ห้า ถ้าสมดุลคือมีความสามารถในการสื่อสารที่ดี เป็นผู้ฟังที่ดี พร้อมที่จะสื่อสารสิ่งที่ตัวเองต้องการ เป็นคนมีเสียงดี มีสุขภาพช่องปากที่ดี มีวาทศิลป์ สื่อความหมายได้ชัดเจน พูดจาถ่อมตน สร้างสรรค์ มีเมตตา สุภาพอ่อนโยน น่าเชื่อถือ และให้เกียรติผู้อื่น ถ้าน้อยเกินไป ขาดสมดุลหรือถูกบล็อก คือสื่อสารได้ไม่ดี ไม่สามารถพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดได้ หรือมีความลับเยอะ หรือมีสิ่งที่ต้องหลบซ่อน หรือมีสิ่งที่ไม่อยากพูดออกไปให้คนอื่นรับรู้เกี่ยวกับตัวตนของตัวเอง หรือสิ่งที่เก็บไว้กับตัวเอง ทำให้เราไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ดี ทำให้แยกตัว ไม่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง หรือพูดคุยกับทุกคนได้อย่างอิสระ หดหู่ ไม่ร่าเริง มีปัญหาเรื่องไทรอยด์ ถ้ามากเกินไป คือผลกระทบทางอารมณ์จะแสดงออกในลักษณะต่างกัน เช่น เป็นคนพูดมาก เนื้อหาสาระไม่ได้ เป็นคนเสียงดัง เอะอะโวยวาย ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ ความคิดเห็นตัวเองเป็นที่ตั้ง กลายเป็นคนพูดจาโอ้อวด เป็นคนใช้คำพูดรุนแรง หรือทำร้ายจิตใจคนอื่นด้วยคำพูด โดยที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ เพราะจักระนี้ถูกใช้มากจนเกินไป ทำให้ไม่สามารถเป็นผู้ฟังที่ดีได้ นอกจากนี้อาจส่งผลกระทบทางกาย หาสาเหตุไม่ได้ เช่น อาการคออักเสบ ปวดต้นคอ ปวดหัว ปัญหาในช่องปาก วิธีปรับสมดุล หนึ่ง มนตราและการใช้คำ affirmation ฉันพูดความจริงของตัวเองเสมอ ฉันใช้ชีวิตอย่างแท้จริงและมีความซื่อสัตย์ ฉันหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความคิดสร้างสรรค์ ฉันสื่อสารความรู้สึกของตัวเองได้อย่างง่ายดาย ฉันมีเสียงของตัวเองและฉันก็ใช้มัน ฉันแบ่งปันประสบการณ์และภูมิปัญญาของฉันกับผู้อื่น ฉันไม่กลัวที่จะพูดความในใจ เสียงของฉันชัดเจนและมีพลัง ฉันไม่ได้มีส่วนร่วมในการนินทาและวิจารณ์ ฉันเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ฉันไม่ขัดจังหวะคนอื่นในขณะที่พวกเขาพูด ฉันซื่อสัตย์และจริงใจในคำพูดและการกระทำของฉัน การเปล่งเสียงขณะทำสมาธิ จักระสาม เปล่งเสียงโดยออกเสียงว่า ฮัม ท่าโยคะ เพื่อที่จะพูดความจริงและรับฟัง คุณต้องเคลียร์จักระที่คอก่อน ในโยคะ หมายถึงการโพสท่าที่เปิดจักระวิสุทธิ ซึ่งมีจุดเชื่อมต่อทางกายภาพอยู่ที่คอ ทำท่าต่อไปนี้ ขยับคอให้ยืดออกและงอ หากคุณเคยมีอาการบาดเจ็บที่คอ หรือปวดคอมาก่อน โปรดปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อน หรือควรทำด้วยความระมัดระวัง เช่น ท่าแมว และท่าวัว ท่าปลา ท่ายืนด้วยไหล่ ท่าสิงโต ท่าคันไถ อาหารการกิน ไปทางสีฟ้า การรับประทานอาหารที่มีสีฟ้า สามารถช่วยรักษาให้สมดุลหรือปรับสมดุลจักระนี้ได้ ตัวอย่างเช่น ผลไม้ เช่น บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ แก้วมังกร ผัก เช่น สาหร่าย วิสกัส ในการบรรเทาคอให้ดื่มน้ำปริมาณมาก และชงชาสมุนไพรอุ่นๆ เคล็ดลับอีกประการหนึ่งคือ หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากนม เพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมเมือกที่เกี่ยวกับนมในลำคอ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกถูกจำกัด และปิดการไหลเวียนของพลังงานของจักระในลำคอ รักษาด้วยหินคริสตัลสีฟ้า ไพลิน เทอร์คอยซ์ อะตัวมารีน อะพาไทต์สีฟ้า การนั่งสมาธิและจินตภาพถึงสีฟ้า ขณะนั่งสมาธิบริกรรมคำว่าฮึม จะมีส่วนช่วยในการเปิดจักระนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีการทำสมาธิที่เรียกว่า บามาลี โดยการทำเสียงฮึมเหมือนผึ้งเพื่อสงบจิตใจ ทำความสะอาด และรักษาจักระในลำคอ นอกจากนี้ยังสร้างการสั่นสะเทือนที่น่าพอใจ และรักษาในร่างกาย และส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง เริ่มต้นการนั่งในท่าขัดสมาธิหรือบนเก้าอี้ โดยให้กระดูกสันหลังเหยียดตรง วางฝ่ามือไว้บนหัวเข่า ปิดตาของคุณ หายใจเข้าและออกลึกๆ ทางจมูก สองสาม ครั้ง เพื่อให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางและทำจิตใจให้สงบ นำการรับรู้ของคุณไปสู่ลมหายใจตามจังหวะที่เป็นธรรมชาติ หลับตา และนำนิ้วชี้ไปที่กระดูกอ่อนช่วงหู ระหว่างแก้มและหูชั้นใน หายใจเข้าลึกๆ และในขณะที่คุณหายใจออก ให้กดเบาๆที่กระดูกอ่อน ในขณะที่ส่งเสียงดังเหมือนผึ้ง ทำซ้ำจนกว่าคุณจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่คอและกะโหลก ในที่สุดคุณจะรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในร่างกายของคุณ ปล่อยมือของคุณไว้ที่หัวเข่าของคุณ ปิดตาให้นานขึ้นเล็กน้อย และสังเกตผลของการฝึกหายใจนี้ต่อร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ของคุณ เพลงประกอบตอนทำสมาธิเสริมจักระที่สี่ ได้แก่ เพลงที่มีความถี่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เฮิรตซ์ เกี่ยวข้องกับการเพิ่มขีดความสามารถและการพูดความจริงของผู้อื่น มีประโยชน์ในการสร้างคำพูดที่ชัดเจน ความคิดสร้างสรรค์ และเพิ่มความมั่นใจในตนเอง ฟังเพลงที่มีคลื่นความถี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เฮิรตซ์ แสดงพลังการแสดงออกของตัวเอง ซึ่งส่งผลให้มีชีวิตที่บริสุทธิ์และมั่นคง กลิ่นที่ควรใช้ กลิ่นที่ปรับสมดุลที่จักระห้า เช่น ยูคาลิปตัส ไม้จันทน์ กระดังงา มะลิ ไซเปรส เจอเรเนียม กำยาน การเขียนระบายความรู้สึกของคุณออกมาบนกระดาษ คำถามต่อไปนี้สำหรับเขียนบันทึกเสริมจักระที่ห้า เช่น ฉันสื่อสารความจริงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองหรือไม่ ฉันจะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผยมากขึ้นได้อย่างไร ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ความคิดเห็นและความคิดของฉันหรือไม่ ฉันจะกำหนดการสื่อสารที่ดีต่อสุขภาพได้อย่างไร ฉันเป็นผู้ฟังที่มีสติได้หรือไม่ ฉันมีแนวโน้มที่จะปรุงแต่งบิดเบือนหรือพูดเกินจริงหรือไม่ ฉันสามารถใช้ชีวิตทั้งวันในความเงียบได้หรือไม่ ฉันแสดงออกอย่างจริงใจเมื่อ ส่วนวิธีอื่นๆในการเสริมพลังจักระที่ห้า เช่น ดื่มน้ำบ่อยๆ พยายามป้องกันอาการขาดน้ำ เพื่อสนับสนุนการทำงานของช่องคอ จินตนาการถึงสีฟ้า ใส่เสื้อผ้าสีฟ้า หมั่นฝึกการพูดในที่สาธารณะ นวดบำบัดโดยเฉพาะช่วงคอ บ่า ไหล่ ฟังเสียงธรรมชาติขณะนั่งสมาธิหรือเล่นโยคะ ส่งเสียงหัวเราะ ร้องเพลง เช่น ในรถหรือระหว่างอาบน้ำ เพื่อกระตุ้นการทำงานของเส้นเสียง การร้องเพลงเป็นการทำความสะอาดและปรับสมดุลจักระที่ห้าได้อย่างยอดเยี่ยม ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ